สวัสดีกันนะครับ ก็จะมากับ GG กันอีกแล้วนะครับ นี่ครับนี่ก็คือภัยพิบัติที่โหดที่สุดนะครับ ปืนที่สามารถยิงเองได้นะครับ สมมติถ้าคนที่เป็นอมตะนะครับ แล้วดูเขาต้องปลิวไปมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยดู ดู คือหายากมากเลยครับ แล้วลองคิดดูถ้าเราวางคนถ้าเราวางคนไว้ วางคนวางไว้บนอากาศใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะผมสาธิตให้ดูนะครับ ว่าตกมาจะหน้าตาเป็นยังไง ไปเลย คือหนึ่งดอก อุ้ยสองพร้อมกันเลยโอ้โห เออเอ้ย ตายแล้วแหละ ตั้งแต่ดอกที่สอง โอ้โหซ้ำอีก โอ้โอ้โอ้ นี่ครับโดนไฟด้วย ปืนใช้หนักเกินไป ต้องกดตรงนี้ เนี่ย โอ้ยเมื่อกี้ผมติดใหม่ เนี่ยแต่มันมีปืนระเบิดด้วยครับถ้าเราคิดดูครับ ในในสามสิบวิจะไม่ ถ้าวางคนไว้สิบคนเขาก็จะรอดไหมในสามสิบวิ คือต้อง slow motion ฮัลโหล นะครับสามสิบวินะครับ โอ้ยโดนแล้ว มันหลบยากมาก ถ้าถ้าเรานับถึงสิบสามสิบวิสิบสิบวิก็ยังไม่รอดเลยสิบวิ เยอะขนาดเนี้ยแบบสิบหกเลยแบบมากกว่าสิบหก ใช้หนักเกินไปก็จะติดไฟ บางอันโดน ระเบิดด้วยนะครับ เนี่ยเนี่ยจะดำดำแล้วก็แดงๆเนี่ยมันโดนระเบิด ปืนนี้ด้วย ไป นี่ก็ปืนนี้นะครับปืนนี้จะยิงระเบิด อืม ทุกคนพยายามวางปืนให้เยอะๆเยอะๆของทุกคนเลย ถ้าเป็นผมผมจะวางแบบเยอะมากๆอ่ะ ให้แบบเวลาเปิดแบบ เปิด ก็คือเราเปิดปืนให้มันออโต้อย่างเดียวเลย แล้วก็ปล่อยมัน เราต้องเราต้องทำอย่างเงี้ยจนแบบ พอเราเปิดให้แบบ ไม่ slow motion แล้ว lag มากอย่างเงี้ย แต่ slow motion แล้วไม่ lag เนี่ยเป็นแบบใครจะไปรอดอ่ะถามจริง อืม คิดดูครับเออถ้าเราเอาของมาบังมันก็ไม่รอดอยู่ดี เพราะว่ามีปืนใหญ่ คิดว่าเอาของ คิดว่าเอาของมาแล้วจะรอดเหรอฮะ คิดใหม่คิดใหม่เลย โอ้ฉันอยู่ที่หลบภัยอ่ะ เนี่ยใคร เนี่ยเอ๊ะฉันรอดจากกระสุนได้คิดใหม่คิดใหม่ จากปืนใหญ่นะสิ ปืนกระเด็นอะ อยู่นะแต่ นี่คิดใหม่คิดใหม่เลยไปหาปืนสักคนโอ้ไม่ต้องหาหรอก นี่ แนะนำครับให้เอาถ้าจะเอาปืนอย่างเงี้ย ปืนยิงระเบิดน่ะหนึ่งลูกไม่ใช่ ยิงหนึ่งลูกใช่ไหมครับขอแนะนำให้เอา ปืนกลมาด้วย สองอัน ปืนยิงระเบิดหนึ่ง หนึ่งอันเท่ากับ ปืน ปืนยิง minigun เอ๊ะ minigun ใช่ minigun แหละ ถ้าเราเอาสองอันนะครับเป็นอย่างเงี้ยมันจะสนุกมาก คิดใหม่เลยนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะโดนระเบิดแล้วก็ตาย ทุกครั้งที่เราจะแบบหยุดเวลาเราจะไม่เราจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย พูดง่ายๆก็แบบ คือไม่บั๊กอะไม่แบบ ใครจะไปรอด เฮ้บายบายยิงเนี่ยใครหลบตรงนี้มันก็ไม่รอดเหมือนกัน เร็วเอ้า อ้าว เราจะรอด คิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยดู มันรออย่างเดียวเลยตัว ราคากระสุนมันโดนในตัวระเบิดมันก็ระเบิดไปเลย คิดใหม่เลยนะ ทรมานอย่างนี้เวลา หยุดเวลาดูนะ เอาไว้ไอ้ยา ยาจะ เกือบไปแล้ว นานี้ เฮ้ยมานี่ก่อนคุณ อยากให้คุณทำอะไรให้ผมหน่อย เราต้อง มันไม่น่าใช่ความคิดที่ดีเลย เอาไม่ทำ ไม่มีใครรอดจากอันนี้ได้ภายในสามสิบวิ ยกเว้น เราจะสามารถมุดใต้ดินได้ ฉันจะมุดใต้ดินแล้ว ฉันจะมุดใต้ดินแล้ว อาชีพ ฉันจะเหลือแค่หัวไว้ จะเหลือแค่หัวไว้ ฉันจะเหลือแค่หัวไว้ ไม่รอด เราสักวัน แรกๆก็แค่นี้ครับบ๊ายบาย